ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีชายชราคนหนึ่งชื่อว่า ตาแสง ตาแสงเป็นคนมีฐานะพอสมควร มีที่นา มีบ้านไม้สองชั้น มีเงินเก็บ แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านรู้กันดีคือ แกเป็นคนขี้งกที่สุดในหมู่บ้าน ทุกเช้า พระจะออกบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านตาแสง แต่บาตรของพระไม่เคยได้รับอะไรจากบ้านหลังนี้เลย ไม่ใช่เพราะตาแสงไม่มีจะให้ แต่เพราะแกไม่อยากให้ แกมักพูดกับคนอื่นว่า ใส่บาตรไปก็เปลือง พระก็เอาไปกินสบาย เงินฉันหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงจะให้ไปทำไม บางครั้ง พระเดินผ่าน ตาแสงจะยืนมองจากในบ้าน แล้วพึมพำเสียงดังพอให้คนได้ยินว่า พระสมัยนี้ไม่เหมือนพระสมัยก่อน รับเงิน รับของ หลงโลกทำบาปกันทั้งนั้น คำพูดเหล่านี้ไม่ใช่แค่ไม่ใส่บาตรแต่เป็นการดูหมิ่นพระ ดูถูกศาสนาโดยไม่รู้ตัว จุดเริ่มต้นของความหลอน คืนหนึ่ง หลังจากตาแสงนั่งนับเงินอยู่คนเดียว แกได้ยินเสียงโลหะกระทบกันเบาๆ กึก กึก ตาแสงเงยหน้าขึ้น เห็นบาตรพระเก่าๆใบหนึ่งตั้งอยู่กลางบ้าน ทั้งที่ไม่มีใครเอามา แกขนลุก แต่ก็คิดว่าเป็นแค่ฝัน คืนต่อมา บาตรใบนั้นกลับมาอีก คราวนี้มีเสียงเหมือนของหนักๆกลิ้งอยู่ข้างใน ทั้งที่บาตรว่างเปล่า ตาแสงเริ่มนอนไม่หลับ ฝันซ้ำๆว่าตัวเองยืนอยู่หน้าวัด แต่พระทุกรูปเดินผ่านไป ไม่มีใครรับบาตรจากแก บาตรที่หนักขึ้นทุกคืน คืนที่สามตาแสงตื่นขึ้นมาเพราะเสียงตุบ บาตรพระตกลงตรงปลายเตียง แกพยายามยกมันขึ้น แต่กลับหนักอย่างผิดปกติ เหมือนข้างในเต็มไปด้วยหิน ทันใดนั้นมีเสียงแหบต่ำดังขึ้นใกล้หู บาตรใบนี้หนักเท่าบาปที่เจ้าสะสมไว้ ตาแสงหันไป เห็นเงาคนชราในจีวรเก่าๆ หน้าซีด ดวงตาลึกโบ ยืนมองด้วยสายตาเวทนาไม่ใช่โกรธ เจ้าไม่เคยใส่บาตรไม่ใช่เพราะไม่มี แต่เพราะใจเจ้าไม่เคยให้ เจ้าไม่ได้ทำบาปแค่ด้วยการไม่ให้ แต่ทำบาปด้วยคำพูดที่เหยียบย่ำศรัทธาของผู้อื่น พูดจบ เงานั้นก็หายไป เหลือเพียงบาตรที่หนักจนตาแสงยกไม่ขึ้น จุดจบของตาแสง เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบตาแสงนอนแน่นนิ่งอยู่ในบ้าน มือทั้งสองข้างวางอยู่บนอก สีหน้าหวาดกลัว เหมือนเห็นอะไรบางอย่างก่อนตาย สิ่งที่น่าขนลุกคือ ข้างกายแกมีบาตรพระเก่าๆ วางอยู่ ทั้งที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน หลังจากนั้นทุกเช้าที่พระเดินผ่านบ้านหลังนี้ บางคนบอกว่าได้ยินเสียงโลหะเบาๆ เหมือนบาตรถูกเขย่า ทั้งที่บ้านร้างไปแล้ว ข้อคิดจากเรื่องนี้ บาปไม่ได้เกิดจากการกระทำเท่านั้น แต่เกิดจากคำพูดและเจตนา การไม่ทำบุญไม่ใช่บาปเสมอไป แต่การดูหมิ่นศรัทธา ดูถูกผู้อื่น คือบาปที่สะสมโดยไม่รู้ตัว บุญไม่ใช่เรื่องของจำนวนเงิน แต่คือใจที่ให้ด้วยความเคารพ เมื่อยังมีลมหายใจ เรายังเลือกได้ว่าจะสร้างบุญ หรือสะสมบาปไว้ให้ตัวเองแบกในวันหนึ่ง